สวัสดีชาว Android ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผม มิสเตอร์ Q Android ที วี อีกเช่นเคย และวันนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Volume in Notification นะครับ ซึ่งแอปนี้เป็นแอปที่ดีมากๆนะครับ ดียังไงนะครับ ก็ดีอย่างเช่น ถนอมปุ่มนะครับ อืม สามารถถนอมปุ่มได้ด้วยนะครับ ถนอมปุ่มในที่นี้คืออะไร ถนอมปุ่มในที่นี้ก็คือถนอมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยู่กับมือถือของเราให้นานที่สุดนะครับ โดยถนอมปุ่มนะครับ วิธีการถนอมปุ่มก็เลยการใช้แอปแทนปุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อโทรศัพท์มาใหม่เนี่ยนะครับ ผมก็ใช้แอปนี้เลยนะครับ ซึ่งมันใช้ดีมากนะครับ แรมไม่กิน หน่วยความจำไม่กินนะครับ ซึ่งมันใช้หน่วยความจำประมาณ เอ่อ ไม่บอก <laughs> นะครับ ก็ไม่ถึงห้าเมกด้วยซ้ำไปนะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ดีด้วยนะครับ ก็บ่นมายาวนะครับ สำหรับวิธีใช้นั้นเป็นยังไงก็มาดูกันเลย เมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ดูตรงแท็บแรกก่อน นี่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างบนสุด Auto Start at Boot นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการที่เวลาคุณปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ หรือแบบนี้ประมาณนี้นะครับ หรือรีบูตเครื่องนั่นเอง มันก็จะทำการเปิดแอปขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยคุณไม่ต้องเข้าแอปของคุณ อืม เอ้ย เข้าแอปเนี้ยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ไม่ต้องทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ คือมันจะเปิดให้โดยอัตโนมัตินั่นเอง Notification Priority นะครับ Priority สักอย่างเนี่ย อันนี้ก็คือ Notif ที่จะให้ Notification ของ เอ่อ Volume เนี่ย Volume เนี่ยนะครับ ให้มันอยู่ข้างบน หรือปกติ หรือ Low หรือ Min นะครับ ให้มันอยู่ส่วนไหนของ Notification นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะเอาเป็น High นะครับ อืม ซึ่งมันก็กดง่ายดีนะครับ อืม ต่อไปก็คือ Hide on Lock Screen นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซ่อนนะครับ ซ่อนไอ้ที่เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ย ระหว่างคุณล็อกหน้าจอนั่นเองนะครับ แอปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ง่ายๆ เมื่อคุณตั้งค่าอะไรที่ผมพูดไปแล้วเสร็จแล้ว ให้มากดตรง activate นะครับ activate นะครับ ปุ๊บมันก็จะขึ้นข้างบนตรงนี้ อ่า มาดูกันต่อนะครับ mute นะครับ ส่วน mute นี้ก็เป็นการปิดเสียงไปเลยครับ ปิดเสียงทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ เล่นเกม ดูหนัง หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็ปิดไปหมดเลยนะครับ ต่อไปก็คือ down นะครับ down ก็คือการลดเสียง up ก็คือการเพิ่มเสียงนั่นเองนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแอปนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมมาจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ บาย